ถ้ารู้ว่าผมทำอาชีพอะไรแล้วอ่ะคุณจะตกใจจำมีมดีได้ไหมครับก่อนหน้านี้มีการแชร์กันเยอะแยะมากมายเลยกับมีมหนึ่งที่มีคนมาบอกว่าถ้ารู้ว่าผมเนี่ยทำอาชีพอะไรแล้วคุณจะตกใจแล้วสุดท้ายก็มีการเฉลยอาชีพนั้นออกมานะครับซึ่งตกใจหรือเปล่าอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆเลยนะครับวันนี้ผมก็อยากจะหยิบยกเรื่องราวของอาชีพที่ฟังแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าจะตกใจหรือเปล่าแต่เป็นอาชีพแปลกแน่นอนวันนี้ list มาทั้งหมด5อาชีพมีอะไรกันบ้างไปลุยกันหมวกวัยรุ่นยุค90 by เพลินดีบ่งบอกความจ้าบในตัวคุณไอเทมที่วัยรุ่นยุค90 ทุกคนนั้นต้องมี290 บาทเท่านั้นทักเลย อยู่กับตัวยุ่งและช่องเพลินดีเช่นเคยครับวันนี้เรื่องราวของอาชีพที่อาจจะเป็นอาชีพแปลกๆนะครับซึ่งบางอาชีพฟังดูแล้วแบบอาจจะตกใจก็ได้นะบางทีมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันมีอาชีพนี้ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยนะครับผมไล่เรียงเลยอาชีพแรกคือนักขอโทษมืออาชีพเฮ้ยมันมีอาชีพนี้ด้วยเหรอวะเอาเข้าจริงแล้วเวลาที่เราโกรธใครสักคนหนึ่งหรือว่าไปทำให้ใครโกรธเนี่ยการที่เราจะขอโทษใครสักคนอาจจะต้องไปขอโทษด้วยตัวเองถูกไหมแต่ว่าอาชีพนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักในประเทศไทยสักเท่าไหร่นะครับแต่ในญี่ปุ่นเนี่ยอาชีพนี้คือมันมีความสำคัญมากๆเลยเพราะอย่างที่หลายคนทราบกันดีนะครับว่าบริษัทต่างๆในญี่ปุ่นนั้นเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของภาพลักษณ์นะการรักษาหน้านะการรักษาบริษัทนะหน้าตาของบริษัทประมาณนี้นะฮะและการขอโทษอย่างเหมาะสมโดยคนที่ประกอบอาชีพนี้อย่างจริงจังเนี่ยจะได้รับการว่าจ้างจากบริษัทหรือว่าองค์กรต่างๆให้เป็นตัวแทนขององค์กรไปขอโทษบุคคลก็ดีหรือว่าองค์กรที่มีปัญหากันครับซึ่งการที่จะไปทำอาชีพนี้ได้เนี่ยอาจจะต้องมีทักษะในการสื่อสารการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ความเข้าใจในหลักจิตวิทยานะครับสามารถเจรจาไกล่เกลี่ยให้ประเด็นที่มีปัญหานั้นคลี่คลายลงได้โดยการขอโทษด้วยมืออาชีพเนี่ยมีการให้บริการหลายแบบเลยครับทั้งการขอโทษทางโทรศัพท์สำหรับปัญหาทั่วไปอาจจะเป็นปัญหาระหว่างองค์กรกับบุคคลที่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตรวมไปถึงการขอโทษแบบซึ่งหน้าหรือว่าแบบเจอตัวต่อตัวแบบนี้นะฮะสำหรับการขอโทษระหว่างองค์กรหรือว่าบุคคลที่มีปัญหาใหญ่เลยซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นปัญหาที่สังคมนั้นให้ความสนใจโดยค่าตอบแทนของอาชีพนี้สูงถึง 25,000 เยนหรือประมาณ 5,000 บาทเลยทีเดียวต่อครั้งนะย้ำว่าต่อครั้งเลยนะโดยราคาของค่าบริการนี้อาจจะเพิ่มสูงขึ้นตามปัญหาหรือว่าตามข้อขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นก็ได้บางครั้งบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาระดับองค์กรใหญ่ๆนะครับค่าบริการมันก็ต้องสูงขึ้นเป็นธรรมดา1ผ่านไปมาเข้าสู่อาชีพที่2ครับคือนักกอดมืออาชีพพูดถึงการกอดแล้วเอ๊ะมันก็เป็นเรื่องปกติหรือเปล่าที่เราจะกอดใครสักคนหนึ่งแต่ว่าอาชีพนี้เริ่มได้รับความนิยมนะครับตั้งแต่ยุค 2000 ที่ผ่านมาโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นของไอเดียบริการด้วยการกอดแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มคนที่มีอาการเครียดที่อาจจะเกิดจากประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักหรือว่ามีปัญหาชีวิตนะครับโดยสัมผัสจากการกอดนั้นเนี่ยสามารถเยียวยาเรื่องเหล่านี้ได้เพราะเมื่อมนุษย์อย่างเรานั้นโดนกอดก็จะมีการหลั่งสารเซโรโทนินหรือโดพามีนครับซึ่งเป็นฮอร์โมนที่จะหลั่งออกมาเวลาที่เรานั้นมีความสุขแต่ไม่ใช่ว่าการกางแขนรับลูกค้าเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดแล้วเนี่ยจะทำอาชีพนี้ได้เลยนะครับเพราะอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนที่จะเป็นนักกอดมืออาชีพได้ก็ต้องมีทักษะหลายอย่างเลยทีเดียวเพราะตรงๆครับมันไม่ใช่แค่การกอดนะแต่ว่ามันคือการบำบัด ดังนั้นเนี่ยจึงต้องเรียนรู้ทฤษฎีต่างๆมากมายครับโดยค่าตอบแทนของอาชีพนี้ถือว่าอยู่ในระดับที่สูงเลยนะครับเพราะว่าค่าบริการแต่ละครั้งนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 ถึง 3,000 บาทต่อครั้งเลยทีเดียวน่าทำปะล่ะพูดถึงอาชีพที่ให้ความสุขกันแล้วเรามาอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามกันบ้างครับก็คืออาชีพนักไว้ทุกข์ในงานศพครับคืออาชีพนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลกใหม่มากนักในสังคมไทยนะครับเพราะว่าเราอาจจะเคยเห็นบ้างในพิธีศพแบบจีนที่จะมีการจ้างคนมาร้องไห้ในงานศพเพื่อแสดงความเสียใจต่อผู้ที่จากไปแล้วก็สร้างบรรยากาศที่โศกเศร้านะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อยากเล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้ก็คือรู้หรือเปล่าครับว่าอาชีพนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีมานานหลักพันปีเลยนะตั้งแต่ในยุคอียิปต์โบราณนู่นเลยโดยในยุคอียิปต์โบราณเนี่ยก็จะเป็นการจ้างคนแปลกหน้าอันนี้ย้ำว่าต้องเป็นคนแปลกหน้านะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นคนที่เรารู้จักหรืออยู่ในครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีความเศร้าเป็นปกติอยู่แล้วเนาะคือจริงๆถ้าคนในครอบครัวเนี่ยมันอาจจะต้องแบบรีบทำใจอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยจะต้องจ้างคนแปลกหน้ามาเพื่อสร้างบรรยากาศนะครับคือเพื่อสร้างความโศกเศร้าที่มันเกิดขึ้นในงานนี่แหละและคนที่ถูกรับจ้างมานะก็จะร้องไห้อย่างหนักรวมไปถึงการเป็นตัวแทนของเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับชีวิตแล้วก็โลกหลังความตายส่วนในประเทศจีนอย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับก็จะมีบันทึกที่กล่าวถึงอาชีพนี้เอาไว้ตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่3เลยโดยมีการพัฒนาต่อยอดมาจากการแสดงดนตรีในงานศพนั่นเองแหละครับเอาเข้าจริงแล้วลำดับ3เนี่ยในเมืองไทยของเราก็อาจจะดูธรรมดานะครับมาดูอันดับ4กันบ้าง
สยามอินเตอร์การประมูลขนรถยึดขายทอดตลาดราคาถูกทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์มาประมูลที่อยุธยาแล้ว พบกันกับรถยนต์กว่า 100 คัน วันแรก 19 มิถุนายน 2568 เริ่มประมูลเวลา 10:10 น.งานนี้อย่าให้พลาดสายมอเตอร์ไซค์รอติดตามได้เลย ถูกชัวร์พิกัดลานประมูลอยู่ติดกันกับ Global House อยุธยา ถนนเส้นเอเชียขาเข้ากรุงเทพ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 02-119-7111 หรือติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook สยามอินเตอร์การประมูล
อันดับ 4 ที่อยากจะหยิบยกมาเล่าให้ฟังก็คือนักทดสอบสไลเดอร์ครับก็คือเป็นสไลเดอร์ที่มันจะไปอยู่ในสวนสนุกนั่นเองคือเวลาที่เราไปสวนสนุกหรือว่าสวนน้ำไฮไลท์ของแต่ละที่ยังไงยังไงก็หนีไม่พ้นสไลเดอร์ใช่ไหมครับแต่ก่อนที่เครื่องเล่นเหล่านี้นั้นจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นได้แบบจริงๆเนี่ยก็จะต้องผ่านการทดสอบจากอาชีพนักทดสอบสไลเดอร์ก่อนโดยจุดเริ่มต้นของอาชีพนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงปีคศ 2013 ที่ผ่านมานี่เองไม่นานเลยนะจากบริษัทด้านการท่องเที่ยวในประเทศอังกฤษที่ชื่อว่า First Choice เอ๊ะจริงๆ First Choice บ้านเราเนี่ยเอาไว้กดเงินสดหรือเปล่าคือบริษัท First Choice ในประเทศอังกฤษเนี่ยเขามีการประกาศรับสมัครนักทดสอบสไลเดอร์ครับโดยหน้าที่หลักของนักทดสอบสไลเดอร์นี้เนี่ยก็ต้องเดินทางไปทดสอบสไลเดอร์ของสวนสนุกในเครือของบริษัททั่วโลกเลยซึ่งการทำงานนั้นก็ไม่ใช่แค่ขึ้นไปเล่นสไลเดอร์แล้วก็วัดแค่ความสนุกเพียงอย่างเดียวครับแต่ยังต้องขึ้นไปเพื่อทดสอบเรื่องความปลอดภัยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แล้วเมื่อขึ้นไปทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องกลับมาทำรายงานเพื่อสรุปผลของการทดสอบให้กับทางสวนน้ำเพื่อทางสวนน้ำเนี่ยมีการปรับปรุงแล้วก็ทำให้สไลเดอร์นั้นสมบูรณ์แบบที่สุดทั้งในเรื่องของความปลอดภัยและก็ความสนุกด้วยนะครับก่อนที่ทางสวนน้ำหรือว่าสวนสนุกนั้นจะเปิดให้ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยได้เข้าไปใช้บริการอย่างเป็นทางการนั่นเองโดยค่าตอบแทนของอาชีพนี้น่าสนใจมากสูงถึง 20,000 ปอนด์ต่อปีหรือประมาณ 884,000 บาทต่อปีเลยทีเดียวอาชีพต่อไปในบ้านเราก็อาจจะคุ้นเคยนะครับแต่รู้หรือเปล่าครับว่าในบ้านเรามีอาชีพนี้ด้วยนั่นก็คือรับจ้างทำบุญฝากบนและฝากแก้บนเว้ยคืออาชีพนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยก็เกิดขึ้นมาได้ไม่นานนะครับโดยจุดเริ่มต้นนั้นเกิดมาในช่วงที่ประเทศไทยเนี่ยเกิดการระบาดของไวรัสโควิด -19 ระลอกแรกเลยนะทุกอย่างเนี่ยถูกล็อกดาวน์นะครับทำให้ผู้คนนั้นไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้หรือแม้กระทั่งถ้าออกไปไหนมาไหนได้เนี่ยก็อาจจะต้อง save ตัวเองอยู่กับบ้านเนาะแม้แต่การไปทำบุญเนี่ยอาจจะยังลำบากในช่วงนั้นเลยนะครับซึ่งในช่วงนี้เองแหละครับที่เทคโนโลยีออนไลน์นั้นเข้ามามีบทบาทมากกว่าในสมัยก่อนทำให้เกิดโมเดลธุรกิจใหม่ๆด้วยการรับฝากรับจ้างทำบุญโดยมีแพ็กเกจให้เลือกหลากหลายแบบเลยทีเดียวตั้งแต่ทำบุญตักบาตรในวันเกิดนะฮะทำบุญในวันพระหรือว่าโอกาสพิเศษต่างๆโดยแต่ละแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีราคาแตกต่างกันออกไปครับซึ่งขั้นตอนในการใช้บริการก็คือเมื่อลูกค้านั้นสามารถเลือกแพ็กเกจที่จะทำบุญได้แล้วก็จะมีการฝากคำอธิษฐานไปแล้วผู้รับจ้างเนี่ยก็จะไปทำบุญตามแพ็กเกจที่เลือกแหละครับแล้วก็จะมีการถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอเพื่อเป็นหลักฐานว่าเคสนี้นะไปทำบุญแล้วนะบุญที่ฝากมาเนี่ยทำให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะซึ่งพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนก็อาจจะสงสัยเหมือนกันนะครับว่าสรุปแล้วอาชีพนี้เนี่ยใครกันแน่ที่ได้บุญไปคนจ้างหรือว่าเป็นคนรับจ้างกันแน่ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วอยู่ที่ใจของเราเนาะถ้าจิตใจของเราอยากจะทำบุญเนี่ยเราก็ได้บุญแล้วนะครับมันก็เหมือนกับที่เรานะครับอยากจะบริจาคอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งถ้าบริจาคไปแล้วมันก็สิ้นสุดแค่นั้นเลยบุญของเราเราทำเองเรารู้เองแค่นั้นเลยนะครับอันที่จริงแล้ว5อาชีพที่ผมหยิบยกมาเล่าในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าน่าจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนน้อยเท่านั้นเลยเพราะพอไปลองดูจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปค้นหาเพิ่มเติมนะฮะเราจะเจออาชีพแปลกๆอีกเพียบเลยยกตัวอย่างก็อย่างเช่นรับจ้างเที่ยวเป็นเพื่อนอย่างนี้เช่าแฟนเช่าคุณลุงอย่างนี้รับจ้างนอนบ้านที่เป็นแบบทั้งบ้านที่เป็นปกติธรรมดานะฮะหรือแม้กระทั่งรับจ้างพิสูจน์บ้านผีอะว่าบ้านเรานั้นมีผีหรือเปล่าเข้าไปนอนแบบนั้นเลยเก็บกวาดสถานที่เกิดเหตุอย่างนี้รับจ้างกินดื่มหรือว่ารับจ้างดมกลิ่นอย่างนี้อะหรืออาจจะเป็นนักงมลูกกอล์ฟในสนามกอล์ฟอะเวลาที่มันตกน้ำก็ต้องไปงมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีเหมือนกันนะซึ่งถ้า list จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเล่าในวันนี้ไม่หมดนะครับก็ต้องฝากเพื่อนๆว่าคิดถึงอาชีพไหนที่เป็นอาชีพแปลกๆหรืออาชีพที่ฟังแล้วเนี่ยคุณจะต้องตกใจกันบ้างก็คอมเมนต์คุยกันได้เลย